พี่น้องครับผมผิดไปแล้วครับ
ปิดเปรตได้จนเต็มเต็ม ยังยังว่าปิดเลย
พี่น้องเจ็บตรงไหนบอกครับลอกตรงไหนเดี๋ยวผมพาเข้าอูต่ำซี่ครับ
แล้วรถมึง
ไม่ปลื้ออาน้ำเกลือรถสามวันก็วิ่งรอด
อ้าวไก่ใบกูเลย มึงรู้ไหมว่ากูใคร คนเรากว่าบ้าน การที่ขับรถชนเปือนต้องเซิร์ฟก่อนว่าคนที่เราชน เป็นใคร มันก็ได้เซิร์ฟอย่างนั้น มันแต่ทะเบียนบ้านอยู่คนที่ชน มึงรอแต่กันเกณฑ์ตายห้องตึงก็แล้วมึง มึงรอไหมกูใครอ่ะ
พี่พี่น้องเจอได้ไม่ทราบครับ
นู่นนุยปัตตโน ปอกพวกนายกป้อยมึง ธรรมดาจะเบื่อไรอ่ะกู ปักพวกกูนายกติดว่าได้ไง มึงรอไหมนายกไปกับกูนี่กันแก่ไหน นี่ถ้าแกรู้ว่ามึงจนกูป่านนี้เป็นเรื่องแล้ว มึงรอไหมนายกไปกับกูนิดกันรักกันขนาดไหน กูติดร่างสามปี นายกไปเคยไปเยี่ยมสักคนไหม ไม่มีโอ้โหเขา เห็นมาย่ออยู่ เพราะฉะนั้นอย่าร้อยก็กู หลังจากว่าเจ้าเจ้านี่คนนี้ออกทำงานกันแล้วคนนี้ต่อโซ่ชีวิต ก็บอกว่าเงินทอง ห้าอยากเต็มที่ พอห้าอยากแล้วเราต้องรู้จักประหยัดในการจ่ายใจ มันบ้านกูโลกอดมันคิดแล้ว บ้านสู้แข่งเลยวันนี้ว่าเจ้าก็อย่าสู้นะมันเราก็มาไม่ยังพวกจำกินกันโยได้บ้านสู้เมืองแข่งเลยวันนี้
แกงแกงเอ็ดแกงครับที่มันพอดีได้เอ็ดแกง
ตำพลือได้เอ็ดแกง
ดักกัด
เฮ็ดแกงปอมมึงดักกัดหนู
ตำเพื่อนก้อนยางลอยมาติดมันติดตำปลื้อไหม สองก้อนได้ตีก็มากินแหล่สุดยอด
พอได้กิน
ครับ
นี่พูดถึงเรื่องเราที่คนจนบางทีไปทางการเงินมันตกลอกหน่อยแต่สำหรับคนที่พอโยพอมีมีเงินทองนี่ระวังให้ดีตกลอก นี่ก็เห็นจ้าวันคนมึงไปอบรมก็อบรมอะไรเต็มหน้าต้นใจมาถึงลองลาวกูกวางเลย คือตอนนี้ไปทางการเงินมันรุนแรงแล้วมาได้ไล่ตั้ง แต่แรกจะมาถ้าโจรนี่มาลักเบี้ยหรือมาปล้นเราปล้นเอาหัวเอาควายเอากล้องที่มีเอ่อขามีจับจิ้นของเราตั้งเม็ดแต่แรกมันต้องมาตั้งรถหรือไม่ก็มาตั้งเรือ หรือไม่ก็เดินมาว่างอีมาตึงเราโรได้หลังทีแต่เตรียมโยโจรนั้นมันปล้นตั้งอากาศมันมาตั้งอากาศโจรมันบินมาอ้าว มันนี่บินมาพลุ่มนกคุ้มหลัก แต่มันมาตั้งอากาศ ก็เรียกว่ายุคสมัยนี้การสื่อสารมันรวดเร็ว การปล้นปล้นกันได้ไงปล้นเบียร์กันยุคสมัยนี้ฮันเออ ไม่ว่าจะเป็นต่างอินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊กไลน์ตัวจับมือถือนี่ส่วนสำคัญที่สุดนี่กูไหม กูใจก่อนจ้างเอากูตัวจับมึงนี่เออ มากูตกจ้างกันเนี่ย
วัดพระกริมมีงานสิบคืน เนื่องจากทางวัดของเรามีงานควังลูกมุด
อ๋อ
ให้ญาติโยมนำเอาเปล่าคั่วไปคนละสองถุง
เอาไปไหนอะครับ
ยำลูกนิมิต
อ้าว เห็นไหมย่ำลูกมุด
ลูกมุดควังจะแล้ว ดีใจโยมมาวันนี้ โยมเจออะไร
เจอนู่นุยครับ
ใส่ไม่อ้อนมาวัดเลยวันนี้
ฮะพอดีผมตกกะดีเด็กเดือนสิบนู่นกับตกเสียแปดพัน
ใช่
ไปชิงเปรต อีเจ้าอันยอมผมที่ต้องมายืนอยู่ข้างร้านเปรตผมนึกว่าล่าผมหยุมป้าข้าวบังกะโล ตกเสียเจ็ดพัน คดีสันลากับ แก่ตาย
อาตมาว่า ที่รับนักร้องหลายคน
หาดีแล้วนะ
ออพอดีอาตมาเดินมาพบกุญแจรถ ไม่รู้ก้องไกลต่ำเล่น ไอ้มารับไปด้วยนะโยมดอกแจรถมีตีตัดเล็บกัน อาจารย์เล็บยาวไหวตัดแต่ไม่รู้ตัดกลัวเป็นเหตุ รู้ใครตัดมั่งแล้ว
อร่อยพอล่วงนี้ เออ
อาจารย์ไปก่อนนะโยม
ครับโชคดีอาจารย์มาแล้วนี่บนสักเพลงดิครับ
ปลาก็ไม่ให้ร้องเพลงปลาร้องเพลงไม่ได้สวดได้ คนที่ไม่ใจแขวนตามแต่ทุกเรื่องก็ไม่ได้
สาธุ
มันแน่นออก
ต้องยอกออก
เจกเรติงอะเจกเรติง มาลายหัวชน
ลูกห้อง น้ำนรกตั้งจอแล้วกู เห็นไหม ให้มึงตีกลองได้ร้องเพลงอ่ะเป็นไหมเออ ร้องเพลงกันไหน ร้องกันตีกันกูร้องไม่ตันกู ร้องเพลงได้แต่ร้องกันโอ้ละ พอลองเล่สักเพลงอ่าได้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 
โอ้ยว้าววิ่งไงวิ่งไงว้าววิ่งไงวิ่งไงวิ่งไง ว้าว วิ่งว้าววิ่งไง
ใช่ ครางเปรตไรก็อดแม็ก นักร้องเสียงตัวน่ารัก ร้องพนันก็มีกว้างหลัก นักร้องเสียง